มันมีกระเป๋าหลายใบนะคะ แล้วก็ ที่แรกบ่คิดว่าน้องขวัญมันจะไปเมืองไทยนำมันจะไปนำน้องมัน อยากกลับพร้อมน้องพอดีก็เลยได้ซื้อตั๋วด่วน ไปแต่บ่แพงค่ะน้องขวัญซื้อตั๋วแค่สี่พัน สี่พันสองร้อยโครนนะคะ ตั๋วเดือนหนึ่ง ก็เลยจัดกระเป๋าก่อนเอากระเป๋าขวัญใส่แล้วให้นั่งคนละข้างทางนี้ทางนี้ก็ทางนั้น สองคนเอื้อยน้อง ส่วนตรงนี้เดี๋ยวให้มันสองคนกำลังไปยกกระเป๋าลงมานะคะ สองคนเอื้อยน้องไปยกกระเป๋าลงมาใส่กระเป๋าใบใหญ่ บีนั่งฟากนี่ขวัญนั่งฟากนั่นเดี๋ยวเป้เอาไปไว้ข้างหน้ากับแม่ เหลือปัญหาอีกกระเป๋าอีกสองใบเดี๋ยวกำลังเคลียร์ ลงมาแล้วใบใหญ่ มาลุ้นกัน ว่าจะใส่นี่แหละค่ะ เพราะตอนมือมาบีบีก็เอาใบนี้มาแล้วมันเอาเข่าได้อยู่ใบเดียวเบิ่งก่อน ลุ้นกันเอานี่ออกก่อน พี่แม่มึง ยกหงายขึ้นเลยได้ไหมยกตั้งหงายจะได้ไหม สองคนคนหนึ่งเอาหัวท้ายเฮ้ยมึงอย่าไปจับตรงสินั่นเออ ถ้าเราหงายขึ้นมันจะไม่ผ่านละมั้งเพราะว่ามันกว้างใช่ปะ ถ้าเราตั้งมันจะพอดีไหมเอองั้นก็ตั้งเอา เหลือใบดำทีนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวลองลองงับดิ
เออ ได้อยู่
ได้แต่ใบดำเราจะทำยังไงวะ ใบดำเอามาแทรกนี่ได้อยู่มั้ง
ไม่ได้
ไม่ได้
เป้อะได้
เออเอาเป้ เป้มาวางนี่ก็ได้แต่พรุ่งนี้เอาเป้มาวางนี่ มันเหลืออยู่สองใบค่ะมีเป้กับ กระเป๋าใบดำอีกใบหนึ่ง รถมันน้อย แล้วโอ้ยเหี้ยว โอ้ย ไอ้ควันป้าจะล้ม รถมันเล็กไง แกก็นั่งนี่เพราะแกขาสั้นใช่ไหมอีนั่นตัวใหญ่ฝั่งนู้น จัดที่นั่งให้แล้ว
มันซ้อนวางข้างบนได้ไหมล่ะ
วางไม่ได้ตีวางป้าก็ขับไม่ได้ถ้าตั้งหงายก็ไม่ได้ถ้าตั้งหงายก็ขับป้าก็เอา
เราเราคอยดูก่อน
ตั้งหงายไม่ได้ป้าลองแล้วตั้งหงายมันติดล้อ
แกลองขยับอีกเพราะเวลาแกนั่งแกไม่ได้พิงอ่ะ ถ้าแกเอาขึ้นไปพิง มันก็เหยียบได้
ไม่อยากไปยุ่งที่นั่งเขาฟี่เดี๋ยวเขาก็สเต็กฝ้า มันเป็นที่นั่งที่เขาล็อกประจำแล้วเราไม่อยากจะยุ่งกับเขาไง ถ้าจับกระเป๋าไอ้ขวัญหงาย มันก็ไม่พ้นเพราะมันติดล้อ ป้าลองดูแล้ว ไหว้ปู่ก่อนออกบนบ้านมาออกจากบ้านทั้งคู่เลยนะในห้องไหว้พระ บอกปู่คุ้มครองเดินทางปลอดภัยทั้งคู่กระโปรงกระเป๋าของเขิงเก็บให้เรียบร้อย เอามันดัดจริตใส่กระเป๋าสีเดียวกันด้วยนะ อีแฝด เสื้อมึงไหนตัวยาวๆไม่มีเหรอ ไปไปไปไหว้ปู่เสร็จแล้วป้าจะพาออกไปแล้ว ให้ไหว้ปู่ให้คุ้มครองเดินทางปลอดภัยทั้งเอื้อยทั้งน้อง มีส่ง เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับถึงบ้านปลอดภัยโดยสวัสดิภาพใครถึงก่อนส่งข้อความหาด้วย ไป หิ้วกระเป๋าลูก เปิดประตูขวัญ นะป้าจะได้ใส่รองเท้า ไปลงเอาปะเอาฝาคิ้วหน่อยลูก ไปเลยเดี๋ยวแม่เอากระเป๋าสีฟ้าลองวางข้างหน้าแม่ รถมันหน่อยพี่น้อง ไปเด้อเจ้าที่เจ้าทางคุ้มครอง ไป
Stand for
เออเขาจะปิดหน้าต่างบ้านฉันละ ไอ้ขวัญเสื้อยาวๆปิดเป้าไม่มีเลยเนาะ เอากระเป๋าปิดแล้วกันเวลาเดินเนอะอันตรายเมืองไทยน่ะโอ้ บายอยู่ตั้งสองเดือนแล้วสองเดือนครึ่งแล้ว <laughs> บายบาย ป้าป้าอึบหน้าดอเล่น
อันนี้เอาไว้ข้างหลังนะ
ยัดลงได้ไหมลองดูดิ
เปิดยังไงอะ
ดึงขึ้นเลย เอาเป้มายัดช่องนั้น เอาปิดไอ้นั่นวางบนขามึง เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะเลื่อนเบาะให้ เสร็จเรียบร้อยยัง ไปโก้นูคลอด ไปแล้วพาไปส่งแล้วนะคะถ้าคุณพินน่ะลูกคุณพินด้วยลูกคุณน้อยด้วยเนี่ยเดินทางแล้วนะคะ